คือก็เหมือนที่คอมเมนต์ที่อ่านบ่อยๆอ่ะเราจะเห็นว่าเอ้ยเราเริ่มต้นเกมวันนี้10 นาทีแรกก่อนที่ได้ประตูกันในนาทีที่7เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรามี speed เกมการเคลื่อนตัวดี พอเราได้นำปุ๊บสิ่งที่มันตามมาต่อว่าเราเริ่มเปลี่ยนวิธีการ พอการเปลี่ยนวิธีการเนี่ยสิ่งที่มันหายไปคือแนวทางการเล่น character ผู้เล่นที่มันเคยทำได้ดีมันลดลงไปชัดเจนเลย
ครับ
เราถอยกลับไปเล่นเป็น shape แล้วแล้วก็ปล่อยให้เขากด คือมันมีช่วงเวลาที่เราอ่ะในช่วงเวลาที่เขากดอ่ะเราต้องมีการตอบโต้ไม่รวมลูกที่มาได้เตะ corner ทีๆนะ
ครับครับ
อันนั้นเราได้โงขึ้นมา
อ่า
ได้เงยหน้าขึ้นมาในการขยับลาย แต่ในภาพรวมก่อนว่า พอเราอย่าลืมว่า ranking หรือคุณภาพเราอะเราสูงกว่าเขา
อืม
เท่าตัว แต่ในการที่เมื่อไหร่คู่ต่อสู้ที่เขาเล่นด้วยเหมือนจนตอกอ่ะคือแลกเป็นแลกอ่ะไอช่วงเวลานั้นอ่ะเราควรจะต้องมีวิธีการรับมือมากกว่านี้ จุดเนี้ยมันจะเห็นว่าโมเมนตัมเรารักษา balance จนจบครึ่งแรกได้ 1-0 เราทำได้ แต่พอเริ่มครึ่งหลังมาคู่ต่อสู้ก็เร่งเกมขึ้นมาอีก
อืม
15 ทีแรกเอ้ยเกิดก่อนที่จะได้ประตูที่2เรารู้สึกว่าช่วงเวลานั้นอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่ทำไมเราเล่นดูเฉาดูเฉยไม่เหมือนตอนที่เราเล่นืกับสิงคโปร์ที่ครึ่งหลังอ่ะเราลงมาปื๊ดป๊าดเลยมันเป็นให้เห็นว่าเอ้ยโมเมนตัมเราแต่ละครั้งมันไม่เหมือนเดิม
อ ม
ถ้า balance อย่างนี้เราเจอคุณภาพทีมที่ดีกว่าเราอ่ะแล้วเขากดเราได้ช่วงที่เราเป๋อ่ะเราจะกลับมายังไง